ผมออกเดินทางจากจังหวัดภูเก็ตมุ่งหน้าสู่จังหวัดพังงา เพื่อไปพบกับไกด์นำทางที่จะพาเราขึ้นไปยังยอดเขาเต่า ซึ่งครั้งนี้เราก็มีผู้ร่วมทริปมากขึ้นทั้งคนที่รู้จักและคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ซึ่งก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรกับการท่องเที่ยวแนวออกทริปอยู่แล้ว ที่เราจะเจอคนแปลกหน้าและกลายเป็นคนรู้จักกันในที่สุด
เราโดนไกด์เทครับทุกคน กระทันหันมากคือจริงๆเราต้อง จริงๆทริปนี้เราต้องการจะไปเขาเต่ากันเนาะแต่ว่าเมื่อกี้ไกด์ทักไลน์มาบอกว่าวันนี้อาจจะฝนตกนะครับพาขึ้นไม่ได้ ซึ่งเรากำลังจะถึงกันอยู่แล้วอีกประมาณ 20 นาทีเราก็จะถึงจุด นัดพบกันแล้วนะครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนกระทันหัน เราก็เลยคิดว่า ต้องกลับไปที่เดิม ยอดเขาพังจากทริปที่แล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเพราะไหนๆก็มาแล้วไม่อยากยกเลิกทริปนะครับ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรมาแล้วก็เดี๋ยวไปเขาพังเลย ซึ่งจริงๆก็เป็นที่ที่แบบไม่คิดว่าจะอยากกลับไปอีกแล้วนะครับ แต่กลับไปก็ได้เพราะไม่มีที่ไปแล้ว ตอนนี้ก็เวลาเหลือก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาหาน้ำตกอะไรเล่นระหว่างทางนี้ก็ น้องพามาที่น้ำตกอะไร น้ำตกอะไรวะก๊อฟ น้ำตกมันโดลาอยู่ที่ตัวเมืองพังงา ก็เดี๋ยวนั่งพักผ่อนรอเวลาแล้วก็เดี๋ยวสักประมาณบ่าย 2บ่าย 3ก็เดี๋ยวจะเริ่มไปที่จุดขึ้นเขาพังกันแล้วนะครับ ไปแช่น้ำตกเบาๆกันก่อนไม่อยากแช่เยอะเดี๋ยวสบายเกินแล้วเกลียด ไป น้ำตกนี้มีอันนี้มี ผู้ถูกหลอกคนแรกครับผม
เป็นกำลังใจให้หลอก
ใครคนที่สองวะ พี่โบ๊ทผู้หลอกคนที่สอง
รู้ว่าโดนหลอกเลยก็มาครับ
เฮ้ยขอคำคมเด็ดๆหน่อยเร็ว
หลอกไม่กลัวกลัวไม่หลอก
เฮ้ย
ไปครับ
เจ็บใจว่าการจากลาก็ตอนมาได้โดนไกด์เทนี่แหละครับ
โอ้ย
หลังจากพักผ่อนแก้เซ็งกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่เขาพังกัน ซึ่งก็อยู่ไม่ได้ไกลจากจุดที่เราอยู่มากนัก การขับรถมายังเขาพังนั้นจำเป็นต้องขับผ่านสวนปาล์มแล้วก็นำมอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ในสวนปาล์มของชาวบ้าน เพราะฉะนั้นเราอาจจะจำเป็นต้องจอดแบบระมัดระวังกันนิดนึง
เนินที่คุ้นเคย
วันนี้ที่เราจะขึ้นไป
ข้างบนนู่นเลย
วันนี้ที่เราจะขึ้นเลย
สุดนู่นเลยอ่ะใช่แล้ว อันนี้คือของทั้งหมดนะครับที่ผมจะพาขึ้นไปใส่กระเป๋าใบนู้นนะครับก็จะมีพวกเสื้อผ้าเป้อะไรต่างๆอยู่ในนี้ครบหมดเลยทุกอย่างจะพยายามย่อส่วนให้มันเล็กลงอย่างนี้ นะ และตัวก็จะเล็กลง เล็กอะ
เล็กจัด ไว้ปี้เลยวันนี้
นี่ครับ นอน ไงบ้างครับผู้ถูกหลอกคุณพร้อมที่จะเดินกันที่นี่หรือยัง อ้าว พร้อมไหม
พร้อมครับ
3 2 1ขอพร้อมดังๆหน่อยเร็ว3 2เสียงแบบเบามากเลย ไปเดินครับ
พร้อม
ผู้ถูกหลอก
ขออยู่กับตัวเองแป๊บนึง
เพิ่ง1 นาทีเองนะเนี่ย
อันนี้
ฮะ
สองเลย
รอบสองก็ยังเอาครับขอเอาเวลาไปหายใจ
ไม่ออกเลยว่า
เพิ่งขึ้นมาไม่ถึง2 นาทีมันใกล้ถึงได้ไงวะ
ถึงแม้ว่านี่จะเป็นการเดินขึ้นเขาพังครั้งที่2แล้วและผ่านการเตรียมตัวและเตรียมใจมาพอสมควร ก็ไม่ทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยน้อยกว่าครั้งแรกเลยไหนเจอกับฝนที่ตกหนักตลอดทางทำให้พื้นที่ชันและลื่นอยู่แล้วก็ลื่นขึ้นไปอีก
มาอีกนิดนึงปึ๊บ เป็นไง ชักดาบขึ้นมาครับขึ้นมา
มามีเซเว่นนี่ มีเซเว่นไหม
โอเคครับตอนนี้เราก็ ขึ้นมาถึงยอดดอยกันพักหนึ่งแล้วเราก็พยายาม กางเต็นท์กางเปกันอยู่แล้ว location มันแบบมันจำกัดเนาะหา location ก็จะกางเปแล้วก็จะยากนิดนึง แล้วก็เป็นการกางเปครั้งแรกผมด้วยก็ทุลักทุเลพอสมควรแต่ก็ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ฝนก็ตกด้วยโอ้โห ชื้นหมดแล้วตอนนี้ บรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นแบบครึ้มๆหมอกๆเนาะต่างจากรอบที่แล้วมากรอบที่แล้วคือบรรยากาศแบบโคตรดี มารอบนี้ก็ได้อีก feel หนึ่งแล้วมันจะแบบครึ้มๆหมอกๆเปียกๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังต้มมาม่ากันอยู่ เตรียมกิน มื้อเย็นของเรา ไม่พ้นมาม่าอีกแล้ว ตอนนี้ก็กินเล่นๆก่อน หวังว่าคืนนี้ฝนจะไม่ตกนะพอแล้วแหละ เหนื่อยวันนี้เจอฝนตั้งแต่เดินขึ้นมาเลย
สำหรับพวกเราที่ไม่มีใครมีฝีมือในการทำอาหารเลยมาม่าก็คงจะเป็นอาหารที่วิเศษที่สุดที่พวกเราจะหาได้แล้วณเวลานี้
ของเผาวันนี้
<laughs>
ไม้ไผ่ระเบิด
เปาะเลย
ของทีมงานผู้ผจญภัยในวันนี้ของเรา เป็นไงกันบ้างครับ
ชิว
สบายมาก
ขนมเลอร่อย
เนี่ยวันนี้เรามีคนที่ต้องสัมภาษณ์ ไงครับคุณโบ๊ทรู้สึกไงบ้างทริปนี้
รู้สึกว่า สนุกเหมือนกันได้ชีวิตลำบากมาก ชีวิตดีมันก็น่าเบื่อ
ปกติชีวิตดีอยู่แล้วนะน่าเบื่อนะ
ชีวิตดีๆเกินนะอะไรทำให้มันลำบากมาก ก็สนุกมากครับขอบคุณจานตะที่พาผมมา ชีวิตลำบากในรอบนี้ แล้วผมจะตามไปชีวิตลำบากต่อครับ
โอเค
จัดไปครับรีวิวเต็ม10อ่ะ
ปัดนะครับเป็นคนที่เรารู้จักผ่าน TikTok
TikTok
เป็นไงบ้างทริปนี้
เปิดโลกมากก็คือแบบว่าได้ วิถี biker เนาะเป็นครั้งแรกด้วยรู้สึกแบบ ได้ทำกิจกรรมใหม่ ก็ เป็นอะไรที่แบบแปลกไม่เคยทำก็สนุกสนุกมาก
เหนื่อยไหมครับทริปนี้
พูดได้ไหม
พูดได้ดิ
ไม่เหนื่อยบอก
ไม่เหนื่อยหรอก
เดี๋ยวคลิปนี้ on air เดี๋ยวแบบทุกคนไม่อยากมา
ไม่ตอนแรกนึกว่าจะโหดอะไรก็แต่สุดท้ายโอ้โหเหมือนนึกว่าเดินอยู่หน้าหาด
ใช่ไหม สบายเป็นใครใครพูดอย่างนี้ไม่เข้าใจเลย รอบหน้ามาอีกปะ
ไม่
มา
ไม่ว่าง
มากมากอ๋อ
โอ้พี่นอนได้ไงว่าไม่มีบอก ช่วงเที่ยงคืน
เรารีบเก็บข้าวของเพื่อเดินลงเขา แต่ถึงแม้จะเป็นขาลงเขาความยากและความเหนื่อยก็แทบจะไม่ได้ต่างจากขาขึ้นเลย
นั่นไงได้แล้วหนึ่งคอนเทนต์ โอ้โห เบรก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  เรา ลงมาข้างล่างกันแล้วนะครับ แล้วเราก็กำลังจะเดินทางไปยังน้ำตกเต่าทองที่เดิมเช่นเคยเพื่อไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน เพราะว่า ดูเหงื่อเต็มเลย <laughs>
และก็เช่นเคยกับการลงเขามาเหนื่อยๆแล้วลงมาแช่น้ำตกเย็นๆก็ยังคงเป็นความรู้สึกที่ฟินแบบไม่เคยเบื่อเลย ถึงแม้ตอนนี้จะเช้าและน้ำก็จะเย็นไปหน่อยก็เถอะ พวกเราตัดสินใจแยกย้ายหลังจากที่เล่นน้ำตกเสร็จ ถึงแม้ว่าทริปนี้จะไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ อากาศก็ไม่ได้ดี แต่ผมก็มั่นใจว่าพวกเราทุกคนมีความสุขและสนุกกับการเดินทาง ยินดีที่ได้ร่วมเดินทางกับทุกคน หวังว่าจะได้พบกันใหม่ในทริปต่อๆไป สวัสดีครับ